น เอาติด เอาเอานี้ก่อนแล้วกัน เอา โอ้ โอ้เอาหัวเรากิ้งลงบันไดเลย น่าจะไปทำลูกชิ้นกินวะ <laughs> พูดเล่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Escape The Dragon Obby นะครับ นี่เราจากคุกมังกรเหรอ เหมือนเราจะอยู่ในปราสาทนะครับ โอเค มีสวิตช์ด้วยเปิด ใช่ เหมือนเราจะอยู่ในห้องขังนะครับ โอ้ ตรงนี้มีรูลงไป โคตรลึก มีลาวาด้วย ไปต่อไปต่อ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ อัศวินนอนหลับอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ต้องโดดถังไปนะครับ เป็นลาวา ขึ้นไปข้างบน เอาติด เอาโอเค ไปต่อกัน โอเค ไปต่อกัน โอเค ไปต่อกัน นะครับ น่าจะไปให้ไต่ไม้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไป โอเค เอ้า เมื่อกี้เพื่อนตกลงไปตายด้วย มีบันไดขึ้นไป checkpoint โอ้ กับดักหนามแหลม อย่างสูง โอ้มัน มันจะ หล่นร่วงลงมาครับ โอเค ต้องค่อยๆไป ระวังนะครับ โอ้ แล้วแล้วคนนี้ เมื่อกี้เกือบโดน เกือบโดนหนาม เกือบตาย ขึ้นไปต่อ โอ้ ทางขึ้นยาวมากเลย เออ เขาบอกว่าให้หากุญแจในกล่องสมบัติพวกนี้ กล่องสมบัติพวกนี้ ไม่ต้องเดาใช่ไหมขวาร้ายซ้ายดี เอานี้ก่อนแล้วกัน เอ้า โอ้ โอ้ เอ้า ฮะ ได้เหรอ ไม่ได้ได้ ขอบคุณครับที่บอกผม ขอบคุณคุณผู้หญิงมากเลย เปิด เย้ ไปต่อได้ โอ้โห เอาอีกแล้ว เหมือนเกมนั้นเลยอะกับดัก กับดัก เออ กับดักยักษ์นะครับ โคตรใหญ่เลย ข้างล่างนี่ก็เป็นเหวลึกลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามีที่สิ้นสุดหรือเปล่า บอกเลยว่าโคตรสูง ไปต่อ โอเค เขาบอกให้ลงไปข้างล่าง ผมอยากรู้อ่ะ ผมขี้เกียจเสียเวลากระโดด ผมลงไปตรงนู้นเลยได้ไหม
Psych! That's the wrong number!
ผมไม่ค่อยชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือชุดอุบาทมากเลย เป็นเหมือนชุดคนแบบยากจนน่ะ นะ โอเค checkpoint ต่อ โอ้ โอเค ผมว่าห้ามเหยียบพื้น ถ้ามันมีทางแบบให้กระโดดอย่างเงี้ย ผมว่าห้ามเหยียบพื้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะดูกับดักข้างบนดิ ถ้าเกิดเหยียบพื้นมันน่าจะร่วงลงมานะ ผมเดาเอาไว้ โอเค ไปต่อ checkpoint อีกแล้วเหวลึก โอ้ ข้างล่างเป็นลาวา สูงมาก โอเค ลงไปลงไป ขึ้นมาตรงนี้ นี่เราต้องเข้ามาในหน้าคนเนี่ย ปากคนที่มีไฟลุกอยู่ในนั้นด้วย
Okay, who likes Fortnite? We like Fortnite! We like
Shut up!
โอ้ my god รันไทม์ dream dream โอ้ my god dream โอ้ my god ลาวาสีม่วงด้วย ที่นี่มีลาวาเยอะจังเลย หลายประเภทมั้งเนี่ย โอ้ my god สะพาน สะพาน พี เอ็น จี ยอดจังเลย สะพาน พี เอ็น จี ดึงคันโยกใช่ไหม บอกให้หาคันโยก มันก็อยู่ข้างบนนั่นไง มึงเห็นไหมน่ะ อันเบลเลอร์เลยน่ะ โอเค ไปต่อ สะพานไม้ พี เอ็น จี โคตรสุดยอด คนสร้างน่าจะขี้เกียจสร้างนะ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กำแพงเมืองจีนครับ ใช่แล้ว เหมือนมากเลย โอ้ กำแพงเมืองจีนที่ขาดนะครับ เหวอย่างลึกอะ น่ากลัวมากเลย อันนี้คือลิฟต์ใช่ไหม ลิฟต์ spawn มา โอเค โซ่ พี เอ็น จี อีกแล้ว อุ้ย คราวนี้ลิฟต์ทำงานเร็วอะ โอ้เท้าเราจมดินด้วย อย่างเร็วอะ เจ๋งอยู่ลิฟต์นี้ ลิฟต์ ลิฟต์สมัยก่อนโคตรเจ๋ง โอ้ ฉันคิดว่าจะได้เจอกับเจ้ามังกรงั้นเหรอ อ๋อ มังกรพ่นลาวาออกมาใช่ไหมน่ะ แล้วพ่นมาไงของมึงเนี่ย โอ้ แล้วเราต้องเข้าไปในปากมังกรเนี่ยนะ ปากมังกรเหม็นจะตาย โอ้ ฟันอย่างแหลมเลย อีกแล้ว ฟัน พี เอ็น จี อีกแล้ว โอ้ย คนสร้าง โดดลงไป โอ้ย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  ดูหัวกะโหลกดิ ใหญ่กว่าของเราอีกอะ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  ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เป็นห้องลาวา ทีนี้เป็นห้องน้ำแข็ง มังกรพ่นทั้งไฟพ่นน้ำแข็งอะตัวเนี้ย มันมันต่างขั้วกันสุดๆเลยนะ ไอ้ไฟกับน้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งไม่ละลายเหรอ ท้องไส้มันไม่ปั่นป่วนเหรอวะ ลาวากับน้ำแข็งอยู่ด้วยกันเนี่ย <coughs> ผมว่ามันไม่ค่อยเรื่อง มันไม่น่าใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะ โอเค นี่คือน้ำสีแดงนะครับ น้ำแดง มันคือน้ำแดงปะเนี่ย เป็นก้อนเหลี่ยมๆเงี้ย โดนแล้วตาย เอ้า เดี๋ยว เราถูกว้ามาตรงไหน โอ้นั่นไงมังกร โอ้โห มังกรอย่างกับ โมเดลคือแบบแย่มาก เป็นแบบก้อนๆอ่ะ ก้อนๆเอามาอัดรวมกันอ่ะ น่าจะไปทำลูกชิ้นกินวะ <laughs> พูดเล่น
อร่อย
โอเค ปีนบันไดนี้ขึ้นไป โห อย่างสูงเลย โอเค ถึงละ ในที่สุด อ่ะครับ กำแพงเมืองจีนอีกแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้คุมเนี่ย ก็เห็นแต่มังกรเนี่ย โอเค ขึ้นลิฟต์มา <coughs> โห ร่วงลงไปเหรอ ร่วงลงไปเราไม่ตายเหรอ มันสูงมากเลยนะ โอเค ฟิสิกส์ สมจริงมากเลย ร่วงลงมาขนาดนี้ไม่ตาย เอาละครับ นี่คือช่วงเวลาที่ใช้เวลานานที่สุด น่าจะใกล้จบแล้ว ดูดิ ทางอย่างยาว เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปแล้วกัน โอ้ย ในที่สุดกว่าจะมาถึง โอ้ย ใช้เวลานานมาก เย้ เราผ่านแล้ว วู้ checkpoint เย้ ผ่านแล้ว ตรงนี้มีดิสโก้ตามเคยนะครับ ไปสำรวจ map กันหน่อยดีกว่า ก่อนที่จะจบคลิป ผมสงสัยอันนี้มานานละ ก้อนเขา เขาที่เป็นกรวยแบนๆ <coughs> ผมเข้าผมเข้าใจอยู่นะ น่าจะคือภูเขาหิมะแหละ แต่ว่า มันจะมันจะเป็นกรวยไปหน่อยไหม คือมันแบบ แปลกๆอ่ะ ไม่ใช่เหมือนภูเขาหิมะ เป็นกรวยอ่ะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้า ภูเขา ภูเขาทะลุได้เหรอ นึกว่าก็นึกว่าเหยียบได้ โถเอ้ย โอเค บ๊ายบายนะครับ